เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็ที่จริงผมก็มีอาการป่วยอยู่ณตอนนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ จะรีวิวแบบว่า เร็วๆหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปพักผ่อนแล้วนะจ๊ะโอเคก่อนอื่นเลยมีจี้ทั้งหมด2จี้ด้วยกันซึ่ง2จี้ชิ้นนี้ก็ถือว่า เป็นการแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบ rework อีกแล้วอะ remodel อีกเช่นเคยนะครับผมแต่ skill ถามว่าโหดไหมก็เราต้องมาลองดูกันนะว่ามันจะโหดเปล่านะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยคาปิบาร่าเอ้ยครับคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาปนะผมก็คือเป็นการนำเอา บัตเชิญบวกกับ เมล็ดธรรมต้องสาปพร้อมกับขังคุกภายในแถว 40% ส่วน ถ้าเป็นเวอร์ชัน dark ก็จะเพิ่มบวกอีกเป็น 5% ด้วยเช่นกันนะครับผมส่วนฉลามแมวสุขสันต์ก็จะเป็นเรื่องของการบังคับย้ายเนอะผมจำกัด2ครั้งแล้วเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามผมยกเว้นข้ามผ่านทาง1ครั้งแล้วไปยังที่ใกล้ที่สุดและ 70% กักขังฟองสบู่ ซึ่ง <coughs> ส่วนตัวนะผมว่าอันเนี้ย มันยังพอแบบมันยังเห็นภาพอยู่อ่ะนี่ยังพอเห็นภาพอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นบัตรเชิญกุหลาบผสมขังคุกบัตรเชิญกุหลาบขังคุกกับอีกอันนึงก็จะเป็นไอ้เรื่องของบังคับย้าย ก็ดูแล้วก็ถามว่าเป็นจี้ที่ถือว่า ก็ต้องพอใช้ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคส่วน วิธีการหาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยส่วนวิธีการหานะครับผมให้คุณนะครับผมทำการนะสะสมดังต่อไปนี้นะครับผมก็ ใช้ตั๋ว2ใบนะผมตัวข้าวสมสัตว์กุหลาบ2ใบแล้วก็แมวน้ำ2ใบเพื่อแลกเป็นโทนิกส่งพลังสะสม3ชิ้นเพื่อแลกเป็นไม้ยกสิทธิ์สะสม6ชิ้นเพื่อแลกเป็นมีฉลามแมวสุขสันต์กับคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาปส่วนการกลับมาอีกครั้งก็จะมีแฮมสเตอร์ก๊อปปี้แห่งความสุข แล้วก็มีหมวกอัศวินไทเทเนียมเกาะลอยฟ้ากักขังปืนหมัดหุ่นไลกาแล้วก็หมวกระเบิดไทเทเนียมส่วนจี้พลังแบบพวกสายโล่ก็จะมีเกาะลอยฟ้าโล่ซูเปอร์แล้วก็เกาะล้างโล่ซูเปอร์ ก็ถือว่าเริ่มลดแล้วแล้วก็จะมีแม่เหล็กโล่ซูเปอร์ด้วยเช่นกันนะครับผมส่วนถ้าเป็นสาย dark สุดแกร่งก็ตามนี้แล้วกันนะครับโอเคจะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากเพราะว่า ช่วงนี้ผมก็เจ็บคอด้วยไงนะจ๊ะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดใครคิดจะทำก็ ลองทำดูนะผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรด้วยนะใช่ จี้ดีๆก็ถือว่ามันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจ็บคอ